วงเก็บเอาไว้จะได้อะไร ลอยไปกับกระทง ปล่อยทิ้งลอยไปให้ไกล ชีวิตอยู่อย่างเข้าใจ อะไรอะไรไม่คงที่หรอก ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงนะเธอมามันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงนะเธอนะมันลอยกระทง เติมความสนุกสนานสำราญเบิกบานให้เต็มหัวใจ เริ่มต้นในวันใหม่ได้มีแรงฮึดฮึดฮึด ลอยมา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 ลอย ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงมาเธอมามาลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงนะเธอนะมาลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
อันนี้กระทงสำหรับคุณนายนะคะ คุณนายอธิษฐานเดี๋ยวจะเอาไปให้ไปลอยให้ ยกไหวไหมยกข้างล่าง อย่ายกอันนี้ยกที่ใต้ฐาน ยกอธิษฐานเลย ตั้งตรงๆ ยกหนักเหรออ่ะ จับไว้คนละครึ่งทางอ่ะคุณนายอธิษฐานค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงหรือไง อึ๊บ วาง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 เลยวาง อ่ะจับไว้ให้อ่ะคุณนายจับไว้ อ่ะคุณนายอธิษฐานค่ะ ลอยกระทงอ่ะคุณนายว่าไง ไม่มีคำตอบค่ะ อ่ะนั่งลงงั้นก็ นั่งดีๆคุณนายอ่ะ คุณนายมองกล้อง อ่ะมา